นักเรียนคะ พบกับคุณครู Ratwadee Samart เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 45 แล้วนะคะ ถ้านักเรียนติดตามคุณครู นักเรียนจะเห็นเลยค่ะ คุณครูจะไต่สเต็ปขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ คลิปที่ 45 Learning English by Thai 25 นะคะ คลิปนี้คุณครูจะนำเสนอการถามอย่างสุภาพนะคะ มาดูว่าเราจะถามคนอื่นแบบสุภาพนะคะ ว่าเขาต้องการอะไร เราจะใช้ประโยคสำนวนภาษาว่าอย่างไรนะคะ ตามคุณครูค่ะ การถามอย่างสุภาพนะคะ ใช้สำนวนภาษานี้นะคะ ถามความต้องการเขานะคะ ว่าเขาต้องการอะไร เราใช้สำนวนภาษาอย่างสุภาพนะคะ What would you like? What would you like? นะคะ คุณต้องการอะไรคะ คุณต้องการอะไรครับ อย่างนี้นะคะ ผู้ตอบควรตอบอย่างสุภาพเช่นกันนะคะ เมื่อถูกถามว่า What would you like นะคะ ผู้ตอบต้องตอบแบบสุภาพนะคะ โดยใช้สำนวนภาษาว่า I would like I would like หรือพูดสั้นๆว่า I like I like แปลว่าฉันต้องการนะคะเขาถามว่าคุณต้องการอะไรครับนะคะ เราก็ตอบว่าฉันต้องการต้องการอะไร ตามคุณครูตัวอย่างประโยคต่อไปเลยนะคะ มาดูค่ะ เมื่อผู้ตอบตอบ I would like I would like นะคะ ผู้ยื่นของให้จะพูดว่า here you are here you are นี่ครับ นี่ค่ะ เวลาเรายื่นของให้เพื่อน สำนวนประโยคนี้นะคะ ให้นักเรียนจำติดปากติดตาเลยนะคะ ยื่นของให้คนอื่นพูดว่า here you are here you are นี่ครับ นี่ค่ะ ความหมายนะคะ ผู้รับเมื่อเขายื่นของให้นะคะ รับจากเขาต้องพูดว่า thank you thank you นักเรียนจำสองประโยคนี้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ เมื่อยื่นของให้คนอื่นพูดว่า here you are here you are ผู้รับของหรือตัวเราเองรับของนะคะ รับของจากคนอื่นต้องพูดให้ติดปากติดใจเลยนะคะ พูด thank you thank you ให้ติดปากเลยนะคะ นักเรียนตามคุณครูต่อเลยค่ะครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคบทสนทนานะคะ การใช้ would you like นะคะครูสมมุติให้ A กับ B สนทนากันนะคะ A บอกว่า What would you like? What would you like?
คุณต้องการอะไรครับ คุณต้องการอะไรคะนะคะ B บอกว่า I would like a glass of milk. I would like a glass of milk. ฉันต้องการนมหนึ่งแก้วนะคะ A ยื่นนมหนึ่งแก้วให้ และพูดว่า Here you are. Here you are เห็นไหมคะ นี่ครับ นี่ค่ะ B ก็ต้องตอบทันที กล่าวขอบคุณทันทีนะคะ Thank you. Thank you. ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะนะคะ นักเรียนลองฝึกพูดประโยคง่ายๆ นี้นะคะ ฝึกเป็นคนถามนะคะ แล้วก็ฝึกเป็นคนตอบด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะถูกถามเมื่อไหร่ หรือเราจะถูกได้ตอบเมื่อไหร่นะคะ ฝึกให้ได้เลยนะคะ ทั้งถามทั้งตอบเลยค่ะ สี่ประโยคนี้ ฝึกให้คล่องเลยค่ะ ตามคุณครูต่อค่ะ มาดูตัวอย่างบทสนทนาต่อไปนะคะ เป็นการถามความต้องการของผู้อื่นใช้สำนวนภาษาอย่างสุภาพ ประโยคสุภาพนะคะ ทีนี้เป็นการถามให้เขาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะครูสมมุติให้ A กับ B นะคะ สนทนากัน A บอกว่า What would you like, milk or water? What would you like, milk or water? คุณต้องการอะไรระหว่างนมหรือน้ำครับ ต้องการนมหรือน้ำครับนะคะ ให้เขาเลือกนะคะ ต้องถามแบบนี้นะคะ What would you like, milk or water? What would you like, milk or water? นะคะ เมื่อถูกถามแบบนี้ B ต้องเลือกระหว่างนม milk หรือน้ำ water นะคะ B บอกว่า milk please. Milk please. นมครับ นมค่ะนะคะ please นะคะ please นักเรียนสังเกตเรียนไปแล้วนะคะ ผ่านไปแล้วตั้งแต่คลิปที่ผ่านมานะคะ เมื่อเขาบอกว่าเขาต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ผู้ถามหรือ A เป็นคนถามคุณสมมุตินะคะ A กับ B นะคะ A เป็นคนถาม เขาบอกว่านมยื่นนมให้เขาประโยคที่เรายื่นของให้เขานักเรียนพูดให้ติดปากเลยนะคะ Here you are พร้อมกับยื่นของให้เขา ยื่นของให้เขาปุ๊บนักเรียนพูดทันทีเลย Here you are นะคะ เหมือน A นี้ถาม B ว่าต้องการอะไร เมื่อเขาบอกว่าต้องการนม ยื่นแก้วนมให้เขา พูดว่า Here you are นะคะ Here you are นะคะ นี่ครับ นี่ค่ะ เมื่อเรารับของพูดติดปากเลยค่ะ Thank you thank you นะคะ B ก็ตอบเหมือนกันนะคะ Thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ นักเรียนฝึกนะคะ ฝึกให้คล่องเลยค่ะ What would you like นะคะ Here you are thank you พูดให้คล่องปากเลยนะคะ เรียนคะนักเรียนได้เรียนคลิปนี้เกี่ยวกับการถามอย่างสุภาพ ถามความต้องการของคนอื่นอย่างสุภาพ และการตอบแบบสุภาพนะคะ นักเรียนได้เรียนไปแล้ว อย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ นักเรียนเจอแน่ๆ ประโยคเหล่านี้ที่คุณครูนำเสนอนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในสถานการณ์จริง ๆ เลยนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เข้าใจนะคะนำไปใช้ได้แล้ว นักเรียนอย่าลืมนะคะ กดแชร์ให้คุณครูด้วยค่ะ ส่งแชร์คลิปไปให้คนอื่นที่เขายังไม่รู้จักคุณครู ให้เขาได้มาเรียนรู้ ให้เป็นคนเก่งคนดีมีความสุขเหมือนนักเรียนนะคะ กดแชร์กดไลค์ให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็กดติดตามคุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูนำเสนอแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ